Hello everyone, welcome to English with Teacher New อ่าในช่วงบ่ายนะคะที่ Teacher บอกค้างไว้ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาเรียนการเปรียบเทียบตัวอักษร และสระภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราฝึกอ่าน หรือว่าเราเห็นคำศัพท์ในหนังสือหรือแบบฝึกหัดนะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าตัวนี้ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยคือตัวอะไร แล้วตัวนี้ถ้าในภาษาไทยภาษาอังกฤษจะเป็นตัวอักษรอะไร งั้นเราไปดูกันเลยนะคะอ่ะตัวแรกการเทียบพยัญชนะก่อนนะคะ พยัญชนะจะมีสองแบบด้วยกันจะเป็นพยัญชนะต้น และพยัญชนะสะกดตัวสะกดนั่นเองนะคะ ในส่วนของกอไก่นะคะ พยัญชนะต้นคือตัว K ตัว K แต่ถ้าเป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือจะอยู่ข้างหลังจะเป็นตัว K เหมือนกันนะคะสองก็คือตัวขอไข่ คอควาย คอระฆัง ตัวที่เขาจะออกเสียงขอ ขอ ขอ นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นจะเพิ่มพยัญชนะต้น จะเพิ่มตัว h เข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นตัว k h นั่นเองนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นพยัญชนะสะกดก็จะมีตัว k เหมือนกันนะคะ ไปที่งองูเลย งองูพยัญชนะต้นจะเป็นตัว N และตัว G แล้วตัวสะกดก็จะเป็นตัว N และตัว G เหมือนกัน Wow teacher very easy I can remember on one day อ่าถ้าใครที่สามารถจำได้ภายในหนึ่งวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ หมวดของจอจาน ชอชิง ชอช้าง และชอกระเชอนะคะ พยัญชนะต้นจะเป็นตัว C H นะคะ ตัว C H ตัวนี้นะคะ ในส่วนของพยัญชนะตัวสะกดนะคะ เมื่อเราเจอจอจานเป็นตัวสะกด หรือว่าตัวชอกระเชอ ชอช้างเป็นตัวสะกด ตัวนั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบภาษาอังกฤษจะเป็นตัว T นั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปเลย ซอโซ่ ซอศาลา สอวฤษี และสอเสือนะคะ พยัญชนะต้นตัวที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นตัว S S แต่ถ้าเป็นพยัญชนะสะกดจะเป็นตัว T นะคะ เป็นตัว T นั่นเองนะคะ ในการเปรียบเทียบตัวอักษรพยัญชนะและสระภาษาอังกฤษนะคะ เราจะออกเสียงเป็นในรูปแบบเรียนรู้ในรูปแบบของตัว alphabet ก่อนนะคะ แล้วในส่วนของการออกเสียงเราก็จะไปออกเสียงแบบ phonics sound แต่ถ้าเป็นการผสมพยัญชนะหรือเปรียบเทียบพยัญชนะทั้งสองภาษา เราจะใช้ alphabet นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป ยอผู้หญิง ตัวยอผู้หญิงนะคะ จะพยัญชนะต้นจะเป็นตัว Y แล้วพยัญชนะตัวสะกดจะเป็นตัว N อ่า เพราะอะไร เพราะว่าเวลายอผู้หญิงเขาไปอยู่ข้างหลังเนี่ย เขาก็จะเป็นแทนนอหนูนั่นเองนะคะ ยอยักษ์ อ่า ยอยักษ์นะคะ จะมีแค่พยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะ จะไม่มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ เด็กๆนะคะ ระวังไว้ให้ดีนะคะ ถ้าเราเจอตัวยอยักษ์อยู่ข้างหลัง จะไม่มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่ะ ต่อไปเลย ดอชดา นอนางมณโฑ ดอเด็กนะคะ จะขึ้นพยัญชนะต้นด้วยตัว D ทุกครั้ง แต่ว่าตัวสะกดเขาจะเป็นตัว T นั่นเองนะคะ เป็นตัว T ต่อไป ตอประตัก ตอเต่านะคะ อ่า ตอ ตอ นะคะ ตัวนี้นะคะ พยัญชนะต้นและตัวสะกดจะเป็นตัวเดียวกันเลย นั่นก็คือตัว T นั่นเองนะคะ ต่อไป ทอฐาน ทอผู้เฒ่า ทอนางมณโฑ ทอทหาร และทอธงนะคะ จะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ T H T H และตัวสะกดจะเป็นตัว T นะคะ พยัญชนะต้นตัว T H เนี่ย เราจะไม่ออกเสียงว่า T หรือ เธอ เราจะออกเสียงว่า s s มันจะออกเป็น มันจะออกเสียงว่า s s s แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปให้เด็กๆดูตามสีเลยนะคะ พยัญชนะภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขาจะจับคู่กันเป็นแบบสีนั่นเองนะคะ นอหนูไปดูที่ตัวนอหนูก่อนเลย ตัวสีดำนะคะ พยัญชนะต้นจะเป็นตัว N พยัญชนะตัวสะกดจะเป็นตัว N เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเลย มอม้า มอม้าพยัญชนะต้นตัว M พยัญชนะตัวสะกดก็ต้องเป็นตัว M อ่า บอใบไม้สีฟ้านะคะ บอใบไม้สีฟ้า is the blue letter is the blue letter บอใบไม้ พยัญชนะต้นจะเป็นตัว B แต่พยัญชนะตัวสะกดจะเป็นตัว P เท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปเจอบอใบไม้อยู่ข้างหลังคำ คำหนึ่งเป็นตัวสะกด เราจะไม่แปลเป็นภาษาอังกฤษคือตัว B นะ เราจะแปลงเป็นตัว P นั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายตัวปอปา ปอปานะคะ อันนี้จะง่ายตรงที่ว่า พยัญชนะต้นก็จะเป็นตัว P และพยัญชนะตัวสะกดก็จะเป็นตัว P เหมือนกันนะคะ แต่บอใบไม้นะคะ เด็กๆ บอใบไม้เนี่ย พยัญชนะต้นเขาจะเป็นตัว B อ่า แต่พยัญชนะตัวสะกดเขาจะเป็นตัว P เด็กๆอย่าสับสนนะคะ Don't be confused นะคะ อ่ะ ต่อไปเลย ผอผึ้ง พอพาน พอสำเภานะคะ พยัญชนะต้นเขาจะเป็นตัว P H P H P P อ่า แล้วเขาจะออกเสียง อ่า บางครั้งนะคะ คำนี้ใน special word เนี่ยเขาก็จะออกเสียงเป็นเสียง อ่า เดี๋ยวเราจะไปพอเรามาอยู่ที่โรงเรียนนะคะ กลับมาที่โรงเรียน teacher ก็จะทำให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะคะ และพยัญชนะตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นตัว P นะคะจำไว้ว่ามีแค่เฉพาะผอผึ้ง พอพาน พอสำเภา ที่พยัญชนะต้นจะเป็นตัว P H นะคะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นพยัญชนะตัวสะกดจะเป็นตัว P นั่นเองนะคะ ต่อไปเลย ฝอฝา กับฟอฟัน อ่า ฝอ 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 เหมือนออกที่เราออกเสียงว่าเฟฝอ เฟฝอ เฟนั่นเองนะคะ ดังนั้นพยัญชนะต้นจะต้องเป็นตัว F อ่า จะต้องเป็นตัว F แต่ตัวสะกดเขาจะเป็นตัว P อ่า เขาจะไม่เป็นตัว F นะคะ เขาจะเป็นตัว P นั่นเอง ต่อไปรอเรือ อ่ะ รอเรือ พยัญชนะต้นเห็นไหม เหมือนกับเมื่อเช้าเลยที่teacher บอกว่าจะเป็นตัว R ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัว R ปุ๊บ อย่างสมมติว่า อ่า อ่ายกตัวอย่างชื่อ อ่า รินระดา อย่างนี้ รินระดา เราก็จะต้องดัดลิ้นด้วยนะคะ รอเรือเป็นแทนตัว R ในพยัญชนะต้น แต่ถ้าเขาไปอยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกดจะกลายเป็นตัว N ทันทีนะคะ อ่า เป็นตัว N ทันที ทีนี้ต่อไปตัวรอรึใช่ไหมคะ ตัวรอรึอ่า ตัวนี้เขาก็จะมีแค่พยัญชนะต้น ถ้าพยัญชนะต้นหนูขึ้นต้นด้วยรึรึชาบดิน รือชา อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเขียนตัวนี้ อ่า ตัว R U E R I R O E สามารถเขียนได้ทั้งสามตัวเลย แต่จะไม่มีพยัญชนะภาษาอังกฤษที่เป็นตัวตัวสะกดนะคะ ต่อไปตัวนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใช้เพิ่มแค่ตัวเดียวนะคะอ่าตัวนี้ก็จะใช้แค่ตัว R U E เป็นแทนพยัญชนะต้น แต่ว่าเขาเหมือนกันตรงที่ว่าจะไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อ่ะไปทีนี้ทีนี้ เด็กๆไปดูที่ตัวลอลิงและลอจุฬาอ่าจำได้ไหมตัวนี้คือลอลิงและลอจุฬานะคะเมื่อมาเทียบกับพยัญชนะภาษาอังกฤษแล้วจะต้องเป็นตัว L เท่านั้นนะคะตัว L เท่านั้นนะคะ แต่ ถ้าเขาเป็นตัวสะกด ถ้าเขาไปอยู่ข้างหลังอย่างตัวอย่างเช่นคำว่าอ่าชื่อ teacher ใช่ไหมชนทิชาชนทิชาชนชอช้างลอลิงใช่ไหมคะดังนั้น อ่ะชอช้างลอลิง ทิ ชาอ่ะชนทิชาแต่ว่าตัวนี้นะคะเด็กๆให้ดูดีๆ เราเห็นลอลิงใช่ไหม เอ teacher ดังนั้นเนี่ยชอช้างก็เป็นตัว C H อ่ะชอโอโอโอสระโอ แล้วลอลิงเราใส่ L ได้ไหมคะ ก็จะกลายเป็นโช ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราใส่ L ตัวลอลิงตัวนี้เป็นตัวพยัญชนะต้นหรือตัวสะกดคะ แต่ถ้าเขาเป็นตัวพยัญชนะต้นเขาต้องอยู่ข้างหน้าถูกไหมอันนี้เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ลำดับที่สองดังนั้นเขาจะเป็นตัว สะกดนั่นเองถ้าเขาเป็นตัวสะกดนะคะเขาจะเราจะไม่ใช้ตัว L เราจะใช้เป็นตัว N นั่นเองนะคะจำมาให้ดีนะคะเพราะว่า teacher เห็นชื่อของเด็กๆบางคนที่ลงท้ายตัวสะกดเป็นตัว L แต่เด็กๆบางคนก็ยังจะเขียนอ่าชื่อ ตัว L เนี่ยแทนด้วยเอ่อชื่อลอลิงเนี่ยแทนด้วยตัว L อยู่นะคะดังนั้นอย่าเพิ่งสับสนนะคะอย่าสับสนนะคะ ไปต่อเลย การเทียบพยัญชนะภาษาไทยและภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะตัวลือลึนะคะเราจะออกเสียงอ่ะลือลึ ใช่ไหมลือลึเราไม่ได้ดัดลิ้นดังนั้นตัวนี้จะต้องเป็นตัว L นั่นเองนะคะตัว L U E นะคะจะแทนพยัญชนะต้นของตัวทั้งสองตัวนี้นะคะถ้าชื่อหนูหรือนามสกุลหนูเป็นพยัญชนะต้นเท่านั้นนะมีตัวนี้พยัญชนะต้นคือพยัญชนะตัวแรกมีตัวนี้ เราก็สามารถเขียนคำนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสะกดอยู่ตัวที่สองหรือตัวที่สามหรือตัวสุดท้าย เด็กๆจะไม่ได้เขียนนะคะเพราะว่ามันจะไปอยู่ที่หมวดของสระนั่นเองนะคะ ต่อไป วอแหวน อ่า วอแหวน พยัญชนะต้นจะเป็นตัว W นะคะ ตัว W นะคะ พยัญชนะตัวสะกดจะไม่มีนั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายของพยัญชนะนะคะ ก็คือจะเป็นหอหีบและฮอนกฮูก ถูกต้องไหม หอหีบ ฮอนกฮูก หอ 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 เห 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 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือตัว H ตัว H จะขึ้นพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ แต่ตัวสะกดไม่มีนะ เพราะว่าตัวหอหีบกับฮอนกฮูกเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะไม่อยู่เป็นตัวสะกดถูกไหมคะ เขาจะเป็นตัวพยัญชนะต้นคือตัวแรก อ่า อ่า โอเคนะคะ การเทียบสระภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ สระไทยนะคะ ก็คือจะเป็นสระที่เราสามารถนำมาผสมกับพยัญชนะต้นและพยัญชนะตัวสะกดได้นะคะ แล้วก็สระภาษาอังกฤษก็จะมีให้ผสมเหมือนกันนั่นเองนะคะ ไปดีที่ดูที่ตัวแรกเลย ตัว A นะคะ ตัว A ตัวนี้นะคะ ในภาษาไทยนะคะ จะแทนตัวสระอะ แล้วก็สระอะอ่าข้างบนนะคะ ไม้หันอากาศ ตัวรอหันที่ไม่มีตัวอักษรอื่นตาม นั่นก็คือไม่มีตัวอักษรที่อยู่ต่อจากตัวรอหันนั่นเองนะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือสระอา ชื่อใครที่มีสระอา จะต้องมีตัว A นะคะ ไปที่อันที่สองเลยก็คือ รอหันที่ไม่มีตัวอักษรตาม เราจะใช้สระภาษาอังกฤษคือตัว A และตัว N คู่กันเลยนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ จะเป็น R ถ้า ซี วี ซี ของ Phonics Sound ก็คือตัวนี้จะออกเสียงว่า and and นั่นเองนะคะ อ่าตัวนี้ถ้าเป็นสระอำภาษาไทย ภาษาอังกฤษเด็กๆจะต้องเขียนว่า A M นะคะ จะต้องเป็นตัว A และตัว M และถ้าภาษาไทยชื่อเรามีสระอีและสระอีนะคะ เราก็จะใช้ตัว I ตัว I แต่ถ้าบางครั้งนะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นว่า สมมุติมีชื่อสระอี บุญมี อย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้ double e ได้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะขยายเสียงว่าเสียงนี้ออกเสียงยาวนะ แต่ถ้าใส่แค่ตัว I เฉยๆก็เสียงนี้ออกเสียงสั้น อ่า โอเคนะคะ ต่อไปสระอึ สระอือ สระอือ สระอือนะคะ สระอือ สระอือ จะออกเสียง อ่ะ จะมีภาษาพันภาษาอังกฤษคือตัว U และตัว E นั่นเองนะคะ ถ้าชื่อของเด็กๆมีสระอึ หรือนามสกุลของเด็กๆมีสระอือ เด็กๆก็เขียนตัว U และตัว E ลงไปนะคะ อ่ะ ต่อไปสระอุ สระอู อ่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้ตัว U นะคะ ตัวนี้จะใช้ตัว U ถ้าเปรียบเทียบกับการเทียบสระภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเป็นการออกเสียง phonics sound นะคะ ตัว U ตัวนี้เขาจะออกเสียงว่าอะ อะ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นสระภาษาไทยเขาจะสเขาเขาจะเป็นตัว U นั่นเองนะคะ และ เอ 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 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว E ต่อไป แอ แอ ก็จะเป็นตัว A E A E นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปสระโอ สระโอลดรูปอ่าสระโอลดรูปเหมือนกัน การที่เราอ่าสมมติชื่อที่เชื่อใช่ไหมคะ ชนทิชา ชอโอโช ถ้ามีตัวสะกดมาเราจะไม่เห็นตัวสระโอใช่ไหมก็คือการลดรูปนั่นเองนะคะ แล้วก็สระโอ สระอสระอตัวนี้จะใช้ตัวโอนะคะ ต่อไปสระเอสระเอนะคะ แล้วก็สระเอตัวนี้นะคะ จะใช้ตัว o e นั่นเองนะคะ ถ้าชื่อใครที่มีสระตามนี้เด็กๆก็สามารถเอามาเทียบกับภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะสระเอีย สระเอียนะคะ สระเอีย สระเอีย เราจะใช้ตัว I A นะคะ คู่กันเลยนะ จะไม่เขียนแยกกันนะคะ เขียนคู่กันเลย ต่อไปสระเอสระเอออ่าสระเอสระเอตัวนี้จะเพิ่มสระมาเป็นสามตัวเลย เป็นการรวมตัวกันของเจ้าตัว U ตัว A และตัว E นะคะ แต่จะเรียงกันก็คือตัว U E A นั่นเองนะคะ U E A เออเออ U E A เออเอออ่าเดี๋ยวถ้าสมมติมาโรงเรียน teacher จะพาร้องเพลงสระภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ต่อไปสระอัว สระอัว หรือตัวสระอัวที่มีทั้งตัวพยัญชนะและตัวสะกด ถ้ามีพยัญชนะสระอัวและตัวสะกดตัวไม้หันอากาศจะหายไปใช่ไหมคะอ่านั่นก็คือสระอัวลดรูปนั่นเอง เราจะใช้ตัว U และตัว A ค่ะ ต่อไปเลยตระกูล I อ่าไม่ใช่ iPhone ไม่ใช่ iPad นะคะ ไม่ใช่ iPod ด้วย แต่เป็นสระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระตัว I ที่เขียนไม้หันอากาศยอยักษ์ ตัว I ที่เขียน I ไม้มลาย แล้วก็ยอยักษ์ลงท้าย แล้วก็คำว่า I นะคะ เราจะใช้สระภาษาอังกฤษคือตัว A และตัว I อ่า ตัว A และตัว I ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตระกูล I นะคะ ต่อไปตัวคำว่าเอาหรือเอาอาจจะเป็นเขา เรา ขาว ดาว คาว บาว อย่างนี้นะคะ เราจะใช้ตัว เอ โอ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะใช้สระ เอ โอ รวมกันเลยนะคะ ต่อไป สระอุยอ่าเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น teacher อะไรคือสระอุย ก็คือการที่มีสระอุ แล้วก็มีอ่ายอยักษ์เนี่ยมาช่วยให้เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ก็คือรวมกันเป็นอุย เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะสามารถผสมตัวสระได้หมดเลย A E I O U ห้าตัวเนี่ยเขาจะสอบสระสลับ หมุนเวียนจับคู่กันเนี่ยค่ะ สามารถเป็นสระอีกได้เยอะเลยนะคะ คำว่าอุยนั่นก็คือตัว U และตัว I นั่นเองนะคะอ่ะตัวอุยมาแล้วใช่ไหมก็ต้องเป็นโอยออยอ่าใครที่ชื่อออยนะคะโอยออยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว O และตัว I แล้ว เราจะ ถ้าสมมุติเป็นคำยกตัวอย่างเช่นคำว่าโดยดอยอย่างนี้เราก็ใช้ดอยใช่ไหมคะ ดอยคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมะเขือเทศชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็น D O I ดอยอย่างนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเอยทีนี้ตัวเอย เพิ่มมาอีกเป็นสามตัวเลยนะ เมื่อกี้ยังสระสองตัวอยู่เลย ทีนี้เขาจะเป็นการรวมกลุ่มกันระหว่างตัว O E และ I และอ่าตัว O E และ I นะคะ ถ้าหนูเจอสระตัวนี้หนูสามารถรู้ได้เลยว่า เจ้าคำนี้จะคือคำว่าลงท้ายด้วยสระเอย ออกเสียงแบบเอย เคย เมย เฉย เลย อย่างนี้นะคะ ต่อไปเอือย เอือยนะคะ จะเป็นการรวมกลุ่มกันสี่คนเลยนะเนี่ยสี่ตัวเลยนะ คือเจ้า U เจ้า E แล้วเจ้า A แล้วก็เจ้า I รวมกันเลยเป็นคำว่าเอือยในภาษาไทยนะคะ ต่อไปอ่าอีกห้าตัวสุดท้ายเยอะนะคะ ภาษาอังกฤษอ่าสระภาษาอังกฤษจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นการ อ่ารวมตัวนะคะของเจ้าห้าห้าสหายนี้นะคะอวยอ่าคำว่าอวย อวยก็คือการรวมตัวของพี่ U พี่ A และพี่ I อ่าต่อไป อิว อิวนะคะ จะเป็น I O นะคะ I O I O I O นะคะ อ่าต่อไป เอล เอลนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเร็ว เร็ว เปลว อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ E O เป็นสระในตัวภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปมี L มี L แล้วก็ต้องมี L L ใช่ไหมคะ L well อย่างนี้นะคะ แวว มีแวว แพรว อ่า แวว แพรว อย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้สระสามตัวเลยนะคะ เป็นการรวมตัวของพี่ A พี่ E และพี่ O นั่นเองนะคะ ต่อไป เอียว อ่า สระสุดท้ายคือสระเอียวนะคะ เขียวเดียว ไข่เจียวนะคะ อ่า เราก็จะ ตัวสระก็มี พี่ I พี่ A และพี่ O นั่นเองนะคะ ในส่วนของสระนะคะ เด็กๆ อ่า คือเด็กๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขามี ห้า ตัว ห้า สหาย เขาจะสามารถสลับกันไปได้หมดเลยนะคะ แล้วในส่วนของการออกเสียงนะคะ ก็คือออกเสียงตามสระไทยที่ teacher เขียนให้อยู่ข้างหน้าเลย ที่เขียนมาคู่กันเลยนะคะ ดังนั้นกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเทียบพยัญชนะภาษาไทย และภาษาอังกฤษในชื่อและนามสกุลของตัวเอง ตามบัญญัติไตรยางศ์การเทียบพยัญชนะภาษาไทย และการเทียบพยัญชนะภาษาอังกฤษ รวมถึงการเทียบสระภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ในการหลักการเทียบนี้ teacher นำข้อมูลอ้างอิงมาจากราชบัณฑิตยสถานเลยนะคะ การบ้านของเรานะคะในช่วงบ่ายนี้ เมื่อเช้าเราออกเสียงแบบ phonics sound ออกได้หรือยังเอ่ยจำได้หรือยังคะ ในช่วงบ่ายนี้จะเป็นการเทียบอักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทั้งพยัญชนะและสระ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มอาจจะเริ่มกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ teacher อยากจะทดสอบก่อนว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในการเทียบพยัญชนะและสระมากพอไหม โดยการที่ให้เด็กๆเขียนชื่อภาษาไทยของตัวเองก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยชื่อภาษาอังกฤษที่เด็กๆเนี่ยเอามาเทียบกันกับคลิปที่ที่ teacher สอนนะคะเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะถูกต้องไหมหรือว่าผิดพลาดตรงไหนไหมยังไง เด็กๆทำมาเลยค่ะ แล้ว teacher จะดูอีกทีนึงว่าลูกๆของ teacher เนี่ยมีความสนใจหรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าในภาษาไทยตัวที่มีการันต์ ตัวที่มีการันต์คือคำที่เราจะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะไม่ออกเสียง การเทียบพยัญชนะและภาษาและสระภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เราจะเทียบเฉพาะคำที่เราสามารถออกเสียงได้เท่านั้น ออกเสียงได้เท่านั้น ดังนั้นคำที่เป็นการันต์ที่เราไม่ออกเสียง เด็กๆไม่ต้องเทียบสระและพยัญชนะมานะคะ ไม่ต้องเทียบมาเลยนะคะ ถ้าอ่าโอเคนะคะ ในเมื่อถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ It's time to say goodbye นะคะ I hope you will be learn, practice, repeat, lecture and remember our review today because it can make you when you come back to learn on site you can learn Easy more than part อ่ะ teacher หวังว่าเด็กๆนะคะ จะสามารถเรียนรู้ สามารถจดจำ แล้วก็สามารถจดเลคเชอร์นะคะ ได้อย่างถูกต้องด้วยความเข้าใจของตนเอง เพื่ออะไรคะ เพื่อที่เวลาที่เรากลับมาเรียนที่โรงเรียน เราจะสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ It's time to say goodbye. See you again on site at the school. Goodbye.